วันนี้เรามีเมาส์คีย์บอร์ดมาแนะนำตัวนี้จะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดบลูทูธ wireless ห้าจุดศูนย์ มีแบตเตอรี่ในตัว เอาไว้เล่นเกม Roblox บนมือถือได้ สามารถใช้ได้ในส่วนของมือถือ Android และ iOS iPad Tablet ได้เลยนะฮะ วิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับแค่แรกเราทำการจัดชุดเซตคีย์บอร์ดตัวนี้มาก่อนนะ แนะนำว่าให้ซื้อทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะฮะท่านผู้ชม ราคาจะอยู่ที่ สองถึงสาม ใบแดงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ delay แค่ หก millisec หน่วงต่ำน้อยนะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้สูงสุดถึง ห้าสิบถึงแปดสิบ ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับ กล่องเมาส์จะมีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ตัวเมาส์นะฮะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเมาส์นะครับ เป็นเมาส์แบบลูกยางนะ แล้วก็ปรับ ดี พี ไอ เมาส์ตรงนี้ได้ ด้านหลังก็จะมีปุ่มบลูทูธแล้วก็ปิดที่เป็นว่า off แล้วก็ในส่วนของ สองจุดสี่ จี มี ยู เอส บี มาด้วยนะฮะ ตัวนี้สามารถเสียบกับคอมได้ และนี่คือคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดนะฮะ ตัวนี้ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของแม่เหล็กมานะครับ ตัวนี้สามารถติดกับเคส iPad ได้นะ เราสามารถที่จะเปิดปิดไฟได้นะ กดปุ่ม on นะครับ นี่เปิดปิดไฟตรงนี้ได้เลยนะครับ หรี่ไฟ ปรับระดับไฟ แล้วก็เปลี่ยนสีไฟได้ตรงนี้ นี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จ Type C มาด้วยนะ ทั้งคู่เลยนะทั้ง แล้วก็มีช่องชาร์จ Type C ทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดมานะ มือถือที่ผมใช้นะครับ จะเป็นในส่วนของมือถือที่เป็น Android สิบห้า นะ ที่จริงใช้งานได้ตั้งแต่ Android สิบเอ็ด ถึง สิบห้า แต่ถ้าใช้ Android สิบห้า เนี่ยมันจะเต็มแบบ full function มากกว่านะ มันจะไม่ค่อยบั๊กนะครับ เวลาเราเล่นนะ แล้วก็แรมขั้นต่ำที่แนะนำว่าให้ใช้กับตัวเมาส์คีย์บอร์ดจะอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ขึ้นไปนะ ทีนี้เราจะมาเชื่อมต่อกันเลยนะครับ ก็มาที่เจ้าตัวเมาส์กันก่อนนะครับ หันมาด้านหลังนะ นี่จะมีในส่วนของรูปบลูทูธอยู่กดปัดลงมานะครับปึ๊บ นี่จากนั้นไฟจะกระพริบแบบนี้นะ เพื่อรอการเชื่อมต่อ จากนั้นก็มาที่ในส่วนของคีย์บอร์ดนะ กดไปที่ปุ่ม on จากนั้นไฟจะขึ้นมาแบบนี้นะ กดไปที่ connect ไฟจะกระพริบแบบนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่โทรศัพท์มือถือ กดปัดลงมา กดค้างไปที่รูปบลูทูธ กดเปิดใช้งานบลูทูธ แล้วก็เลือกนะครับ เป็นในส่วนของ บี ที ห้าจุดสอง เมาส์ และก็บลูทูธคีย์บอร์ดนะ กดเลือกได้เลย ให้สิทธิ์จับคู่ ต่อไปเป็นบลูทูธคีย์บอร์ด กดเลือกนะครับ ให้สิทธิ์จับคู่ เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ทั้งเมาส์คีย์บอร์ดขึ้นมาแบบนี้นะ จากนั้นเราก็เข้าเกม Roblox ของเราได้เลยนะ ทีนี้นะครับ เราก็มาเลือกเล่นได้เลยนะ map ไหนที่เราต้องการเล่นนะ ใน map นี้นะครับ ก็จะเล่นไม่ยากเลยนะ กด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เดินนะ นี่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เดินนะครับ กด Space Bar กระโดดนะครับอ่า เวลาเราจะหันจอเราก็กดคลิกขวาก็ได้นะครับ คลิกขวาค้างไว้เพื่อหันแบบนี้ได้เลย หรือจะกดปุ่ม Control ก็ได้นะครับ เพื่อให้มันเข้าหน้าจอแบบนี้นะ นี่มันก็จะหันได้ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้กดเอ่อ Control ดีกว่านะ นี่มันก็จะเข้าโหมดหน้าจอแบบนี้นะ เราก็เดินได้ง่ายสบายขึ้นด้วยนะฮะ ทีนี้เราจะใช้ขวานนะครับ กดเลขสองนะ ใช้เลขหนึ่งกดกระเป๋านะท่านผู้ชม อ่า ทีนี้เราก็ใช้ขวานมาแล้วเนาะ เรากดคลิกซ้ายตีได้เลยนะครับ แบบนี้ นี่ผมจะตัดต้นไม้ให้ดูนะฮะ กดคลิกซ้ายตีนะ เพื่อตัดต้นไม้นี่ต้นไม้ลงแล้วปุ๊บเราก็เดินมาใกล้ๆนะครับ นี่แล้วก็กดปุ่มเลขหนึ่งนะครับ เพื่อเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ แล้วก็กด F ได้เลยนะ เพื่อใส่กระเป๋านะครับ นี่เห็นไหมเอาเมาส์ไปจี้อย่างนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็เดินไปที่ จุดไฟของเรานะท่านผู้ชมนะ มาที่จุดไฟของเรา นี่ แล้วเราก็เอาปุ่ม F เพื่อโยนของลงไปได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่เห็นไหมเอออย่างแจ่มอย่างเจ๋งคนดู อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลอง map ต่อไปนะฮะท่านผู้ชมนะ ทีนี้นะครับถ้าเป็น map Roblox Blox Fruits นะให้มาที่มุมบนซ้ายมือก่อนนะครับ กดเปิดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็มาในส่วนของ Setting นะฮะ แล้วก็จะเห็น Shift Lock Switch ตรงนี้นะครับ ให้ปรับเป็น on ไว้นะแบบนี้นะครับ นี่ Shift Lock Switch จาก off ให้เป็น on ไว้แบบนี้นะ แค่นั้นเองนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะสามารถเล่นได้แล้วนะ กดเดิน ดับเบิลยู เอ เอส ดี เลยนะครับ กด Q จะเป็นการ dash ไวแบบนี้นะท่านผู้ชม อ่า กดคลิกขวาค้างไว้จะเป็นการหันจอ หรือจะกดปุ่ม Shift ก็ได้เพื่อจะเป็น Shift Lock แบบนี้นะครับ มันจะมองง่ายขึ้นนะ อ่า นี่เห็นไหมใช้งานง่ายเลยนะครับท่านผู้ชม ทีนี้นะครับ เราอยากใช้อาวุธนะครับ เรากดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามได้เลยนะครับ เห็นไหมเลือกได้เลยนะ อ่า กดตีก็กดคลิกซ้ายนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันตีไม่ติดให้กด Shift หนึ่งครั้งนะครับ แล้วกด Shift อีกรอบหนึ่งแล้วกดตีคลิกซ้ายแบบนี้นี่แบบนี้ได้เลยนะฮะ เวลาเราใช้ skill มันก็จะมีเขียนบอกอยู่ข้างๆนะครับ Z X C V F นะฮะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับ กด dash ไปฟึบกดตีคลิกซ้ายย่อย่อนี่ถ้ามันตีไม่ติดกด shift รอบหนึ่งแล้วกด shift อีกรอบหนึ่งแล้วก็กดตีได้เลยอย่างนี้ได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนี่หวานเจี๊ยบนะฮะ นี่แล้วกดใช้ skill ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ skill ดูนะ กด Z นี่จิ้มเข้าไปนะครับ นี่กด F ได้ flashlight เป็นไงล่ะสวยสวยจัดคนดูเอาเรื่องนี่เห็นไหมตีได้ combo ได้ตามปกติเลยนะท่านผู้ชมนะ ถ้ามันหันจอไม่ได้ให้กด shift แล้วก็ shift อีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการแบบ reset shift lock นะ นี่กด F ปึ๊บ skill ได้ นี่โคตรสวยคนดูนี่ใช้งานได้จริงเลยนะครับ ในส่วนของ map Roblox Blox Fruits นะ ถ้าตีไม่ได้ก็กด shift shift อีกรอบหนึ่งนี่ ถ้ามันตีไม่ติดอีกกด shift แล้วกดเตะหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด shift แล้วก็ตีนี่มันจะตีได้แบบนี้เลยนะครับ เป็นการแก้ตีไม่ได้นะท่านผู้ชมนะสำหรับในส่วนของ map Roblox Blox Fruits ก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะอืมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ map เอฟ พี เอส บ้างนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมเป็น map ปกป้องบ้านจาก monster นะท่านผู้ชมนะนี่เราก็จะเล่นได้ปกติเลยนะครับอ่าแล้วก็กดลูกกลิ้งนะครับเพื่อซูมเข้าแบบนี้ได้หรือซูมออกแบบนี้ได้นะครับแนะนำว่าถ้าเป็นโหมด เอฟ พี เอส ให้กดลูกกลิ้งซูมเข้าแบบนี้ก่อนแล้วกดเลือกปืนได้เลยนะครับแบบนี้ได้เลยนี่เห็นไหมโคตรแจ๋วโคตรเจ๋งเดี๋ยวเรามาเอาปืนกันก่อนนะน้องๆ ป๊าบนี่มาแล้วคุณดูไปลุยฮะเลขสองเลขสามระบงระเบิดเดี๋ยวผมลงไปเอาในส่วนของป้อมยิงปืนก่อนนะฮะปึ๊บมาแล้วไปฮะทีนี้เห็นไหมยิงยิงก็กดคลิกซ้ายนะคลิกซ้ายจะเป็นการยิงนะครับนี่เห็นไหมโคตรแจ๋วโคตรเจ๋งอ่าเลือกเลือกได้นะเลือกได้ที่จะยิงนะครับอืมทีนี้เราก็ลงไปเลยคนดูลงไปยิงกับพวกมันนะครับพวก monster นี่โคตรเจ๋งลงมาบวกเลยครับ เอออุ้ยโดนบอสใหญ่มาตี มาคนดูออกไป กดเลขหนึ่งนะครับเพื่อใช้ปืน ไปช่วยเพื่อนหน่อยเดี๋ยวผมเอาเอาเอาป้อมปืนไปลงก่อนนะครับตรงนี้ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง ลงเรียบร้อยโอเค อือหืออือหือมาดิ มาดิครับพี่ มาดิมาดิอือหือนี่เห็นไหมแมปปกป้องบ้านจาก monster ก็เล่นได้ปกติเลยนะฮะ อ่าเห็นไหมกดยิงได้ปกติเลยนะครับ โคตรแจ๋ว เออก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดเล่น Roblox บนมือถือนะ สามารถใช้งานได้ทั้งในส่วนของ iOS Android iPad Tablet ได้เลยนะฮะมือถือที่แนะนำนี่ก็ควรเป็นมือถือที่มีแรมอย่างน้อยขั้นต่ำสี่กิกะไบต์ขึ้นไป Android สิบห้า หรือ iOS สิบแปด ขึ้นไป จะสามารถใช้งานตัวนี้ได้เลยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธแล้วใช้งานได้เลยไม่ต้องลงแอปอะไรเสริมนะพิกัดสั่งซื้ออยู่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองนะฮะท่านผู้ชมกดไปได้เลยนะครับ